สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะเรียกว่าวันนี้เป็นตลาดต้องบอกเลยว่า นักลงทุนก็ใช้จังหวะนี้นะเรียกว่าพอขึ้นมาทะลุ 1,670 จุดก็มีการขายหุ้นออกมาลดความเสี่ยงล่วงหน้าเรียกว่าตลาดหุ้นปิดทำการไปที่ เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ 1,669.05 จุด เพิ่มขึ้น 1.30 จุดคิดเป็น 0.08% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 68,006.89 ล้านบาทนะถือว่าโอ้โหปิดลงท้ายด้วย 89 นะถือว่าเป็นพรุ่งนี้ต้อง มีความหวังมา ลุ้นกันต่อไปนะซึ่งวันนี้เองในช่วงค่ำๆนะก่อนหัวค่ำบ้านเราน่าจะได้ รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เรื่องราวของนโยบายเรื่องของดอกเบี้ยนะฮะหรือว่าแผนการสกัดกั้นเงินเฟ้อนี่จะเป็นอย่างไรก็ประเด็นต้องมานั่งติดตามกันนะครับจุดนี้ท่านจะได้มาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินสักครู่ครับ ครับผมนะจะได้ต่อสายถึงคุณกรภัทรอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดนะเรียกว่าปิดไม่สุดนะเรียกว่าปิดต่ำกว่า 1,670 จุดวันนี้บวกเพียงแค่ 1.30 จุดไม่ทราบว่าภาพรวมๆวันนี้เกิดอะไรขึ้นคุณกรภัทรช่วยอัปเดตสถานการณ์หน่อยครับ
ครับก็ภาพรวมก็ต้องบอกว่าบรรยากาศของตัวสินทรัพย์เสี่ยงวันนี้นะครับก็ได้รับแรงกดดันหลังจากที่เราเห็นตัว Facebook นะครับหรือว่าหุ้น Meta นะครับในสหรัฐเองเนี่ยรายงานผลการออกมานะครับต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดแล้วก็ในแง่ Outlook เองเนี่ยส่งสัญญาณด้วยว่าอุตสาหกรรมเริ่มแข่งขันรุนแรงนะครับ เทรนด์ของตัว Subscriber นะครับต่างๆเองมีแนวโน้มที่อาจจะ ต่ำกว่าที่คาดหมายไว้นะครับก็เป็นจุดที่ทำให้เราเห็นว่าตัว NASDAQ 100 Future นะครับปรับฐานในเชิงลบนะครับแล้วก็จะเห็นตัว ราคาล่วงหน้าของตัว Meta นะครับติดลบไปกว่า 20% นะครับเป็นแรงถ่วงก็ทำให้วันนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นเอเชียหรือตลาดหุ้นไทยเองก็จะมีแรงลดน้ำหนักพวกหุ้น growth ออกมานะครับค่อนข้างเยอะก็เป็นแรงถ่วงทำให้ตัวดัชนีเองเป็นภาพของการ sideway ในวันนี้ครับผม
ครับผมนะสถานการณ์เป็นแบบนี้ทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ด้วยนะตลาดจะมีกรอบความเคลื่อนไหวและมีประเด็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันครับคุณกรภัทรครับ
ครับคืนนี้ก็ดูการประชุมธนาคารกลางอังกฤษกับตัว ECB นะครับธนาคารกลางยุโรปนิดหนึ่งว่าเรื่องดอกเบี้ยนโยบายจะเอาไงโนมูระก็คิดว่าธนาคารกลางอังกฤษอาจจะเป็นคนที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในรอบนี้ 25 basis point ก็ต้องตามดูนะครับเป็นการดึงสภาพคล่องออกจากระบบการเงินอีกเรื่องนึงของบ้านเราก็คงเป็นการตามตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนี่แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีคลัสเตอร์ของตลาดใน 21 จังหวัดนะครับแล้วก็โรงเรียนในส่วนตัวโควิด -19 บ้างแล้วก็รวมไปถึง ช่วงเทศกาลตรุษจีนเองเนี่ยก็อยู่ในจุดที่เราต้องเฝ้าระวัง 7-14 วันนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเองถ้าตัวเลขเร่งขึ้นทะลุหมื่นจะเป็นจุดที่ทำให้หุ้นภาคบริการนะครับท่องเที่ยวโรงแรมอาจจะไปเป็นแรงถ่วงเพราะฉะนั้นตลาดวันพรุ่งนี้ผมคิดว่าผันผวนนะครับแนวต้านก็ 1675 นะครับแนวรับก็ 1,660 1,650 จุด ในแง่การลงทุนเองตอนนี้คงต้องมองพวกหุ้นที่มัน valuation ถูกหน่อยนะครับในขา value play นะผมคิดว่าบางจาก BCPG นะครับเป็นกลุ่มที่อาจจะดูน่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องเลือกคนที่ earning ดีๆหน่อยนะครับในแง่โมเมนตัมก็จะมีพวก White Logistics BC นะครับ พวกที่ฐานกำไรได้โตต่อเนื่อง JMT JMart ก็เป็นอะไรที่อาจจะมองโอกาสในการลงทุนลักษณะตัวย่อซื้อได้ครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับถือว่าเป็น number one นะหมายเลขหนึ่งของฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของค่ายโนมุระพัฒนสินนะครับ มาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างได้ว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะได้ว่ามีหุ้นต้องหรือว่ามีความ โดดเด่นน่าสนใจและน่าติดตามนะเริ่มจากสวิงตัวแรกคือตัวของกรีน นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท71 ตังค์เพิ่มขึ้น25 สตางค์คิดเป็น 17.12% นะครับสวิงตัวที่2นะซัตโก้นะหรือว่าม้าบินนะครับราคาหุ้นปิดที่4บาทนะครับเพิ่มขึ้น38 ตังค์คิดเป็น 10.50% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะครับเดินคือตัวของ ยัสมินนะครับราคาหุ้นปิดที่3บาท48 ตังค์เพิ่มขึ้น14 สตางค์คิดเป็น 4.
19% นะครับส่วนสวิงตัวที่4นะอันควาหรือว่า AQUA นะครับวันนี้ราคาหุ้นนะครับก็ปิดที่66 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น2สตางค์คิดเป็น 3.12% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้นักลงทุนฟังแล้วก็ต้องไปศึกษาทำการบ้านนะครับดูข้อมูลเรื่องของ พื้นฐานนะครับดูเรื่องของกราฟนะครับดูราคาย้อนหลังด้วยว่าเขา มีที่มาที่ไปอย่างไรเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบ ในการตัดสินใจในการลงทุนหรือในการเล่นหุ้น4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของแพน B นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับแพน B ที่7บาท55 ตังค์แนวรับไปที่7บาท15 สตางค์ สำหรับแนวต้านของแพน B อยู่ที่8บาทนะครับป้ายหน้านะต้านหน้าอยู่ที่8บาท50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของแพน B ปิดที่7บาท65 สตางค์ลดลง25 สตางค์คิดเป็น 3.16% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของ WHA หรือว่า WA นั่นเอง นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์พบว่านะมีแรงซื้อเริ่มกลับมาแล้วนะครับเรียกว่าแนวรับ WA อยู่ที่3บาท46 ตังค์แนวรับอยู่ที่3บาท36 ตังค์สำหรับแนวต้านของ WA อยู่ที่3บาท60 สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันนะครับที่แนวต้าน3บาท72 ตังค์วันนี้ราคาหุ้นของ WA หรือว่า WHA ปิดที่3บาท52 ตังค์เพิ่มขึ้น10 สตางค์คิดเป็น 2.92% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม